กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่าน พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าๆเนาะ เฮามาเลาะป่าเลาะโคกกับลูกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังไม่ได้พากันเมื่อพี่น้องยังหาหน่อไม้ เลาะไปเลาะมาอยู่นี่เนาะตะเว้นก็สิขึ้น ป้าเมื่อยเมื่อยฮ้อน หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบอหน่อไม้บงเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือวิธีหาหน่อไม้ของเฮาเนาะ เขาก็สิหากันแบบนี้แหละนะพี่น้อง <coughs> นี่ พอหน่อแล้วพี่น้องจ้า เอาซับลูกซับ ให้ลูกกิกกี้ซับพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงกำลังสิซับหน่อไม้ป่าลุง
โหด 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 จะซับลงเลิกแล้วที่ลูกระวังนั่นแหละเออ กอน้อยๆอย่างเนาะหาอยากป่งให้กินนะดิมีสองอันเท่านั้น
นี่ป่าลุง
ป้าตัวหน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้บงกับลูกสาวพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายสำได้เลยลูก
ก็ได้ห้าก็ได้สำเนียงป่าลุง
สิเลาะไปเรื่อยๆเนาะ
หน่อไม้
นี่เราก็ได้สำเนียงพี่น้อง หน่อไม้บงหน่อไม้ไหลแล้วก็มีข้าวต้มลูกกิกี้นะ <laughs> เลาะไปเรื่อยๆไปไปไป แต่มันอยากมีกับบริยากเนาะคนหาอยู่ลำไปลำมาก็ยังได้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกกิกี้ไปนะพี่น้องพอหน่อไม้เหี่ยได้เลยเอ้ย หาหน่อไม้ใหญ่บ่เห็นเด้อ <coughs> แหบคอพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ เป็นหวัดแต่คนละยังบ่เศร้า วางเทิง อ๋อ พี่วางเทิงหัวเทียงก็ได้ ยังเลาะป่าเลาะโคกอยู่กับลูกสาวพี่น้องตาผางห่วยบ่พละลงนี่ซะบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเทิงพี่ลูกขึ้นมาได้บ่ผู้ไปขึ้นทางนาคันบ่ได้กะ นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้ ลูกสาวกะล้ม โอ้เบิร์นด้วยกระถึกพี่น้องเอ้ย ได้บ่ลูกขึ้นมานี่แม่จับแน่นี่ <coughs> พี่เอ้ย
อืม
เบิ้งเบิ้ง นี่บ่ โอ้ยหน่อไม้ไล่พี่น้อง มันกำลังโป่งเนาะป้า อันบักใหญ่เลยลอยหักอันลูก มีหลายอันอยู่ได้ลอย มีอันหนึ่งนะหัวเข่าอีนางนั่น เออ ผู้หักเอาบอกมันแน่โอ้ย บอกมันบอกเอาดิผู้ แหงเทิงนะหักเอาบอกมันนะอืม อืม นี่คือวิธีหาหน่อไม้เด้อปลาลุงเอ้ย ร้อยกอตัวนั้นไปเบิ่งอีกเนาะ ก็เธอเนยขึ้นมาเลย พอแล้ว
หมดแล้ว
ใส่หยกลูกกอหนึ่งได้เท่าไร
กอหนึ่งปะลุง
โอ้ ป้าป้าป้าพี่พี่ไปอีกมาพี่ หนูไปก่อนนะ ทางหลังนะ
ยำได้สัก
ป้ามาแหละมาจังเอา <coughs> ไปนะไปพักเอาไม่ร้อย ป้าหน่ะไม่พี่น้อง ป้าหน่ะไม่ สำยามเดือนห้าเดือนหกพี่น้องเบิ่งดูมันขึ้นเหี่ยวเนาะ หน่ะไม่ไล่พี่น้องจ้า ป้าถูกหักเอาวางหลุมนะลูกเด้อเอาบอกมัน <coughs> แนงนะมืออีนางนะก็มี ป้าตัว ป้าลุง ผลทำไมเนาะ
สองหน่อ
ยาวขึ้นเนื้อเลยผู้ ยามนี้ยังมีหน่อไม้เนาะยามเดือนหานี่ เออ ปรับคนบ่เห็นได้เนี่ย
อยู่ที่
ฮักเอาทางหลุมมันเด้อ
อยู่ที่น้ำปะลุง
อืม อืม กอทางนั้นได้ลูก อืม
นี่
โอ้ ลูกกิกกี้เพิ่นมานหน่อไม้เลยพี่น้อง เห็นตลอดเนาะ ไปเลาะเบิ่งลูกกอทางหลังนะลูก
คน
อย่ามาคนบ่หาเนาะ เห็นบ่ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆอย่ามันขึ้นเหี่ยวผู้ผู้แม่แนมไปยังเห็นพุ่นน่ะ ง่าทางใต้หันในแนงมันเด้เออ
นี่
ปอทางเทิงผู้
นี่
ทางใต้
นี่
ปูน ตาตาลูกบ่เห็นหง เมื่อยเด้ <laughs> หันเด้แหนงมันหันเด้นะเด้นะขางมันนะ แม่แนมมายังเห็นมาไกลๆเออ
ปะลุงได้แล้ว
ปะ
สองแหนง
ไปไปสอบไปสอบ ตอนนี้กำลังสอบพี่น้อง ตอนนี้ลูกกิกกี้กำลังสอบหน่อไม้ใส่กระตาเนาะ เออฮักสลดบอกมาแม่สิเมื่อสิแกเอง ปั๊บก็ทุกคนบ่เห็นกะ นี่ได้พี่น้อง
ไปที่ได้กระตาหนึ่งแล้วก็
หยัดลงดีๆแน่
อันนี้เขาจะสอบแนงใหญ่ปะลุง
ปลาตัวพี่น้องแนงบักใหญ่เลยพี่น้อง มันแก่พอเจ้าลูกแก่กับเอาเอาขอตัวนี้ มาเลาะป่าเลาะดงนำกันเด้อพี่น้องมีแต่ป่าแต่โคกเนาะ เลาะเบิดเมื่อกับบ่ทั่วพี่น้องเอ้ย โคตรว่าโคกกว้าง อืม รักษารถมัน สอมลงหน่อยอย่ามันเหี่ยนะลูกพี่น้องจ๋าไก่สิเต็มตานะพี่น้อง จักมายุมายะเลยยังไม่ได้สอมยังไม่ได้ยังเนาะเราไม่ไล่พี่น้องเอ้ยสดๆร้อนๆเลย ป้าเท่า เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ให้ป้าลุงเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
เตรียมพอเลย
บ่เอาบ่เอามันแก่ เอาใส่รถ พอแล้วมันแก่แล้ว ดึงขึ้นดีๆเนี่ยสายมันเวลาเอาเอาขึ้นยันน้ำไม้เหี่ย สอมลงดีๆเนี่ยลูก ตัวได้มันยาวก็หักลง ปะเลาะไปเรื่อยๆปะ
ป้าลุงตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังขึ้น ไปซับหน่อไม้ก็ไปบ้านป้าลุงผู้ป้าโถ เดี๋ยวทางขึ้นป้าลุง สูงกระดอกกระเดียโพน ลงมาหอดลุง เป็นบืนขึ้นไปเลยป้าลุงนั่งเฮกหมกอยู่ อยู่เทิงบุ ซับเอาหน่อไม้ก็ไปบ้านนะป้าลุงเนาะจังใหญ่จังน้อยกำลังซับตอนนี้ กำลังเอาไม้สอกได้แล้วบ่ อืม ปวด
โอ้โอ้น้ำปลาหัว
น้ำปักหัวปะลุง
โอ้ย สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่เทิงก้อนไม้พี่น้อง น้องจ้าได้เลยจ้า
ว้าวสองหน่อเลยปลาลุงหน่อบางใหญ่ทิมลงมา
เสียงกินปลุกแล้วก็ ลงได้บ่กี่วันนี้ กี่ กี่ช่วยแม่นะ
ป้าปลาลุงลงมาปลาลุงตอนนี้
สบายดีนะพี่น้อง ขึ้นป้าโน่น้ำให้พี่น้องจ้า ร้อยมีแต่แก้วได้ร้อยเดียวนี่ นี่โน่น้ำไม้เฮานี่
อืม
นี่ ปัจจุเมื่อแห่งพ่อแต่น้ำไม้พี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปได้มาทางใดดอกพี่น้องเอ้ย ได้บักหลายน้ำไม้นะพี่น้อง
อันนี้ก็เลยจะซักเอาปลาลุง
ป้าโต ผมรุ่นน้ำไม้ไหลเนาะ น้ำแรงขนาดน้ำแรงก็ยังมีแล้วลูก
โดย
ป้าได้กอละกำพี่น้องเอ้ย โผดโพ หักออกมาลูกหักออกมา
นี่ปลาลุง
เออซับซับ
ตัวนี้ซับอ่ะ
ป้าโต เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็ได้ทำไมพี่น้องเอ้ยซับวางเทิงก็ได้ลูกวางนะ อืม ซับรถนี่บ้านไม้เก่าตัวเองคายเบิดแล้ว
พอจ่อยเป็นยังกระมักแล้วไม่ไหลนะปลาลุง
แม่น
เฮาสิเอามือแกงให้พอจ่อยกินเนาะ
แม่น กันได้ลายเฮาก็มาฝนเลยพี่น้องเอ้ย
ได้น้อยก็ ก็ เฮ็ด อ๋อ
เก็บไปลูกเก็บไปผมลูก
ใหญ่ปลาลุงเลย
กอหนึ่งพี่น้องแต่ละกอได้สำนี่แหละ
กำลังจะเอาไปสอน
โอ้ โห พี่น้อง น้ำให้แม่น้องแกบุมกับลูกกิกิคนหลับตาพี่น้องจ้า
ไม่ไล่
ได้ลายโพดโพพี่น้อง อืมอีหลาเปาในไซลูกอ่ะนะหน่อใหญ่เทลูก
ไม่แต่นอนใหญ่
เปาในไซกิกิ ป้าเถอะพี่น้องเอ้ยหาน้ำใหม่กับกลุ่มปากพ่อแม่เลยเด้อพี่น้องเด้อนับแต่เฮ็ดนับแต่น้ำใหม่เนาะ ก็สุกก็ส้นย่านแต่บ่ได้
นี่ปลาลุง
เต็งเฮ็ดแม่ได้ลูกอ่ะทงยางอ่ะ ป้า คนหลับตาเลยพี่น้องเอ้ย จับใกล้ๆกันดูลูกใกล้กันเออ อือ โพดโพโพดโพเลยโพดโพว่านางกิกิมานมื้อนี้ บ่ได้มานเฮ็ดมานน่ะไม้ <laughs> เฮ็ดพอมันแห้งแห้งเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มี
มันหน่อไม้ปลาลุง
เฮาสิเอาไปใส่แหน่ร้อยนี่คือลายแท้นี่ ไปสู่แม่ใหญ่จื้นแกง
โดย
แม่นบ่ลูก
บ่ได้เฮ็ดก็เอาหน่อไม้แม่จื้นเมื่อวานนี้แม่จื้นสั่งว่า
ป้า
คันได้เฮ็ดนะเอามาให้แม่แกงนี่เด้อ
เออ
โดยว่า
เออ
คันบ่ได้เด้ บ่ได้ก็บ่ต้องเอามาก็ได้
เออ
บัดนี้เฮาได้หน่อไม้หลายหลายเนาะ
แม่นได้น้ำไม้ลายพอใหญ่จอยแล้วแหงหมักกินแกงน้ำไม้ลายพี่น้องเอ้ย
เฮาก็เอาหน่อไม้ไป
บ่แม่นว่าหน่อน้ำไม้ยังได้พี่น้องหน่อน้ำไม้บงได้ใหญ่ๆนี่นะ ป้าอีกี่มันมานเด้ออีกี่นี่ เอาเลยพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
สบายดีป่ะลุง
เอาหยกหยกน้ำใบขึ้นลูกหยกบัดซองกระตานะเออ ปาเถอะ อีกี่มันมานเด้อ ไปเลยพี่น้อง